สวัสดีครับ ผมเซลแมนนะครับที่ปรึกษาการขายอีซูซุนครหลวงสาขาเอกชัยบางบอนนะครับ คลิปนี้นะครับผมจะพาไปชม CAB4 Hi-lander 1.9 เกรด ZP นะครับเกียร์ออโต้สีขาวมุกนะครับสำหรับคันนี้เป็นลูกค้าช่องทาง YouTube ของเราเองนะครับคุณรุจิรานะครับโอนจองผ่านออนไลน์นะครับเพื่อทำการจองคันนี้นะครับสำหรับคันนี้นี่ลูกค้าทำการตกแต่งเพิ่มเติมนะครับโดยการใส่ชุดแต่งรอบคันจากค่ายสปอร์ตี้นะครับเป็นทรง V-Cross พร้อมกับล้อแม็กขอบ18นะครับของคอสมิกสีทองตัดดำนะครับสวยๆเลยเดี๋ยวเราพาไปรับชมกันนะครับเมื่อทำการตกแต่งเสร็จแล้วรถจะสวยงามขนาดไหนนะครับเดี๋ยวยังไงเราไปรับชมกันเลยดีกว่าครับ
Everybody shake it, baby. Everybody shake it, baby.
ครับและนี่นะครับคือ CAB4 Hi-lander 1.9 นะครับตัวนี้ ZP เกียร์ออโต้ สีขาวมุกคันนี้ราคาอยู่ที่ 997,000 บาท สำหรับคันนี้นะครับลูกค้าทำการตกแต่งเพิ่มเติมนะครับเดี๋ยวผมพาไปรับชมกันนะครับ กระจังหน้านะครับสีดำทางชุดแบบนี้ เป็นสติกเกอร์สีแดงนะครับด้านล่าง ตัวนี้เป็นชุด V-Cross นะครับ จะได้กระจังหน้าชุดด้านล่างด้วยเป็นสเกิร์ตนะครับ นี่ครับ เนียนๆแบบนี้เลย คิ้วด้านข้างนะครับ สำหรับเกียร์ ZP นะครับ ไฟตัดหมอกก็จะเป็น LED ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ นี่ครับซุ้มล้อ เป็นสีเดียวกับ V-Cross นะครับ สำหรับคันนี้ลูกค้าเปลี่ยนล้อแม็กนะครับใส่แม็กขอบ18ตัวนี้เป็นของ Cosmic นะครับตัวนี้เป็นของแท้นะครับ พร้อมยางซูแม็กสเปค265 60ขอบ18ทั้ง4ล้อนะครับ นี่ครับดูล้อแม็ก น็อตไทเทนะครับตัวนี้ ฝาครอบเบรกสีดำ น็อตล้อเป็นไทเทเช่นกัน โลโก้ Hi-Lander นะครับ อันนี้ครอบกระจกมองข้ามเป็นสีดำ สติ๊กเกอร์สีแดง สำหรับเกรด ZP นะครับก็จะมีปุ่มล็อกรถนะครับทั้งสองฝั่งเลยทั้งคนขับและคนนั่ง ปุ่มนี้นะครับ เสาประตูเป็นเคปล่า สปอยเลอร์ด้านบนนะครับ ตรงนี้จะมีคิ้วตรงด้านล่าง ติดตั้งมาให้นะครับเป็นแนวยาว บันไดข้างติดตั้งมาจากโรงงานนะครับของ ISUZU ทุกรุ่นยกสูงนะครับ อันนี้ซุ้มล้อด้านหลัง นี่ครับ เป็นสีเทานะครับ คันนี้ลูกค้าไม่ได้โหลดนะครับ ด้านท้ายนะครับก็ไฟเบรก LED ทั้งชุด ไฟเลี้ยวไฟถอยหลัง มือเปิดโครเมียมนะครับสำหรับเกรด ZP ตัวนี้กล้องมองหลัง นี่นะครับโลโก้ ZP กันชนท้ายครับ จะมีสเกิร์ตด้านล่างติดตั้งมานะครับชุดนี้ นะครับ ลูกค้าท่านใดมองหาหรือสนใจรุ่นนี้อยู่ก็ติดต่อมาทางช่องทางต่างๆของผมได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมภายในกันครับ ภายในนะครับสำหรับ4ประตูยกสูงเกรด ZP แผงประตูด้านข้างเป็นสีดำทั้งหมดเลยนะครับและเป็นหนังนะครับ นี่นะครับ ปรับและพับไฟฟ้านะครับตัวนี้ นี่เปิดประตู ทั้งหมดนะครับตัวนี้ติดตั้งเป็นฟิล์มเซรามิกวอล์กเช่นเดิมครับ เบาะหนังมาจากโรงงาน สำหรับความพิเศษของเกรด ZP นะครับ ก็ได้เป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้ามา นี่นะครับ6ทิศทางนะครับ นี่ครับเดินหน้าถอยหลัง เดินหน้าเดินหลังนะครับยกขึ้นยกลงนะครับ เฉพาะฝั่งคนขับฝั่งเดียวนะครับ ยอโต้พร้อมล็อกเทค เปิดฝาโปรเปิดฝาถังน้ำมันนะครับตรงนี้เลยสัมผัสเบาๆครับก็เปิดแล้วครับ ปรับไฟหน้านะครับ ระบบเสียการทรงตัว แล้วเป็นตัว A off นี่ก็คือว่าเวลาติดจอดรถนานๆนะครับรถจะดับไปเองนะครับ เรามาดูภายในกันครับ สำหรับนี่พวงมาลัยนะครับ พวงมาลัย ฝั่งขวาจะเป็น cruise control นะครับ ฝั่งซ้ายก็จะเป็น multifunction เกี่ยวกับควบคุมวิทยุนะครับ ขนาด 9 นิ้วตรงนี้ มาตรวัดนะครับ3มิติ สำหรับในรุ่นเกรด Z ขึ้นไปนะครับตัวนี้ จอ 9 นิ้วพร้อม Air Auto ตัวนี้นะครับเกียร์อัตโนมัติเดินหน้า 6 สปีดนะครับ พร้อมเกียร์ถอยหลัง Lineartronic นะครับสามารถเลือกเปลี่ยนเกียร์แบบเกียร์ธรรมดาได้ นะครับใช้งานง่ายครับตัวนี้ 1.9 ประหยัดน้ำมันครับ คอนโซลฝั่งคนนั่งก็เป็นแบบนี้นะครับสีดำทั้งหมด อันนี้จะเป็น มือเบรกนะครับเบรกมือ ที่เก็บของนะครับ ประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวไปดูข้างหลังกันครับ ข้างหลังแผงประตูก็สีดำเหมือนด้านหน้านะครับ แอร์ในแถวที่2แอร์ตอนหลังเองนะครับมีในเกรด Z ขึ้นไปพร้อมช่องชาร์จ USB นะครับ นี่ครับ สำหรับลูกค้าที่ต้องการออปชั่นครบๆก็แนะนำเป็นเกรด ZP หรือเกรด S ไปเลยนะครับ มีลำโพงอยู่ด้านบนด้วยนะครับ ครับผมด้านในก็ประมาณนี้ครับ หน้าตาประมาณนี้ครับผม สำหรับเครื่องยนต์นะครับเครื่องยนต์เป็น 1.9 Gen 2 นะครับตัวนี้แรงม้าอยู่ที่150แรงม้านะครับที่ 3,600 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุดนะครับ350นิวตันเมตร ที่ 1,800 รอบถึง 2,600 รอบต่อนาทีนะครับ เป็นประหยัดน้ำมันนะครับ ทนทานแนะนำเป็นตัวนี้เลยครับ ขับสบายๆครับ ลูกค้าท่านใดมองหาหรือสนใจรุ่นนี้สามารถสอบถามเข้ามาในช่องทางต่างๆของผมได้นะครับ สอบถามรายละเอียดก่อนได้ดาวเท่าไหร่ใช้เงินออกรถกี่บาทผ่อนเดือนเท่าไหร่อะไรอย่างนี้นะครับ โชว์รูมผมก็จะอยู่ตรงเอกชัยบางบอนนะครับ อีซูซุนครหลวง ลูกค้าท่านใดสนใจก็เข้ามาดูรถตัวจริงที่โชว์รูมก่อนได้นะครับโทรนัดเข้ามาได้นะครับ ขอบคุณมากนะครับที่รับชมพบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยอีซูซุบางบอนเซลแมนนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับ